สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างเนาะงวดนี้หลายๆท่านก็คงโชคดีนะคะ ใครที่ยัง พลาดจากงวดนี้ก็ รอลุ้นกันงวดต่อไปเนาะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ <laughs> ชีวิตยังคงต้องมีความหวัง อันนี้ก็ถูกกรุบกริบกับเขาหนึ่งใบตามระเบียบนะคะ ก็เลยจะเอามาถ่ายคู่กับ ไม้มงคลประจำร้าน เราอะขายต้นไม้สมุนไพรไม้มงคลแล้วก็ไม้หายากนะคะ ประมาณ10กว่าปี ในชื่อร้านวรากรสมุนไพร นะคะ แล้วก็ ตั้งแต่เราเริ่มขายใหม่ๆเลยอะก็จะรู้จักไม้มงคลตัวหนึ่งสมัยนู้นน่ะ สมัยที่ยังไม่มีการขายของออนไลน์น่ะ ก็แทบจะไม่มีใคร รู้จักหรือว่าพูดถึงกันมากนักนะคะ กับไม้มงคลตัวนี้ แต่ก็น่าแปลกที่ว่าออเดอร์ที่สั่งเข้ามาทางโทรศัพท์เนี่ย ก็จะพยายามให้เราเสาะหาไม้ตัวนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นในระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าถามว่าไม้มงคลตัวไหนที่ มีความนิยมอย่างต่อเนื่องและยาวนานที่สุดสำหรับที่ร้าน ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ นะคะ แล้วก็ ฤทธิ์ของเขาหรือว่าผลที่ได้รับส่วนใหญ่ของคนที่ครอบครองเนี่ย ก็คงไม่พ้นเรื่องของโชคลาภ แต่ก็มีหลายๆท่านที่แชร์ประสบการณ์เรื่องของการพกตะกรุด ไม้แหย่แย้ แล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องของการสมัครงานก็มีนะคะ เรื่องของการค้าขายก็มี แต่เด่นที่สุดจริงๆเนี่ย ก็คงไม่พ้นเรื่องของโชคลาภนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมารีวิวเรื่องราวดีๆนะคะ พร้อมกับหลักฐานว่าเขาก็เด่นเรื่องนี้จริงๆนะคะ แต่ว่า ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่กับทุกคนเนาะ มันก็คงจะไป พอเหมาะพอดีกับอะไรอีกหลายอย่างนะคะ แล้วก็ขอดีใจกับทุกคนนะคะ ที่ มีโชคมีลาภกับงวดนี้นะคะ บางคนก็อาจจะได้เยอะบ้างน้อยบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ ยังคงมีความหวังกันต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจไม้แหย่แย้ ถ้าเป็นต้นปลูกเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ต้นละ 300 นะคะ ไปจนถึง ไม้ไซส์ใหญ่ที่อยู่ในดงนี้ คือเป็นไซส์ของบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายที่สามารถเอาไปทำตะกรุดเข้าพิธีแจกลูกศิษย์ลูกหาหรือให้บูชาได้เนี่ย ไซส์นี้อยู่ที่ 15,000 นะคะ เพราะฉะนั้นไม้แหย่แย้ก็จะมีตั้งแต่ขนาด 300 500 800 1,000 ไปจนถึงต้น 15,000 นะคะ ส่วนตะกรุดไม้แหย่แย้สำหรับคนที่ไม่สะดวกปลูก แล้วก็อยากจะพกพา ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะเรามี ให้บูชาตั้งแต่ตะกรุดที่ราคา ชิ้นละ100บาทขึ้นไปจนถึงคือแล้วแต่ความใหญ่และก็ความเก่าของอายุเลยเนาะ เพราะว่าตะกรุดไม้ที่มีอายุมากๆราคาก็จะสูงขึ้นเป็นธรรมดานะคะก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ อาจารย์ท่านไหนที่อยากได้ไปแจกลูกศิษย์เอาไปให้ลูกศิษย์บูชานะคะก็ สอบถามราคาขายส่งกันเข้ามาได้แล้วก็ หวังว่าทุกท่านทุกคนก็จะมีโชคลาภกันในงวดนี้แล้วก็ในงวดต่อๆไปยิ่ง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 ขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ อย่าลืมว่ามันประกอบกันระหว่างความมีโชคนี้มันจะเป็นเรื่องที่ประกอบกันระหว่างดวงของคนคนนั้นนะคะแล้วก็กรรมใหม่ก็คือการกระทำที่กระทำอยู่ณปัจจุบันที่สอดคล้องกับโชคลาภนั้นๆเช่นการทำทานโดยที่ไม่ได้เตรียมวางแผนมาก่อนคือทานน่ะจะมีสองอย่างนะคะในแง่ของโชคลาภเนาะ ถ้าทานที่มีการวางแผนอย่างดีมาก่อนพวกนี้จะทำให้มีฐานะที่เป็นปึกแผ่นนะคะ ผลกรรมนั้นจะคือผลบุญนั้นก็จะส่งให้มีฐานะเป็นปึกแผ่นอาจจะเป็นคนที่มีเงินเดือนประจำมีรายรับประจำแต่ถ้าอยากจะได้เรื่องโชคลาภก็ต้องทำบุญหรือทำทานที่ไม่ได้มีการตเตรียมวางแผนมาก่อนอย่างเช่น เราเห็นคนที่เขาลำบากเดือดร้อนแล้วเรารู้สึกอยากช่วยขึ้นมาตอนนั้นแล้วเราช่วยเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทองหรือแม้กระทั่งน้ำใจไมตรีแม้กระทั่งรอยยิ้มอะไรต่างๆหรือเห็นสัตว์เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ช่วยเลยโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนอันนั้นคือจะเป็นบุญที่ทำให้มีโชคมีลาภ แบบปัจจุบันทันด่วนอย่างเช่นการถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น เหตุที่ถูกต้องตรงกับผลถ้าเราอยากได้ผลแบบไหนเราก็ต้องสร้างเหตุแบบนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเอาไว้อยู่แล้วแล้วก็สิ่งประกอบที่จะช่วยเสริมมงคลให้โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะถ้าถามร้านเราก็ขอแนะนำเลยว่าไม้แหย่แย้แล้วก็ควรจะเป็นร้านที่มีประสบการณ์ในด้านของโชคลาภ นะคะ เกี่ยวกับไม้มงคลตัวนี้นะคะก็จะทำให้ท่านมั่นใจยิ่งขึ้นว่า ถ้าเราเลี้ยงเป็นถ้า เราได้สายพันธุ์ที่ คือเขาเด่นเรื่องเนี้ย ก็น่าจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีลูกค้ามากมายเลยค่ะที่ได้รับโชคจากการบูชา ต้นแหย่แย้หรือไม้แหย่แย้ไปจากทางร้านของเรานะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้นะคะมีโชคดีมีโชคลาภมีแต่ความสุขค้าขายดี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเฮงเฮงปังปังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี